วันนี้ตั้งใจเอาเรื่องกุรุธรรมชาดก มาเล่าให้พวกเราฟัง เพราะว่าช่วงนี้จะเห็นว่าเดี๋ยวก็มีข่าวฝนแล้ง บอกแล้งสุดในรอบโอ้โหหลายๆสิบปีใช่ไหมเอ่ยจนขนาดว่าเอ๊ะน้ำประปาทำท่าจะกร่อยๆไปแล้ว แต่เอ๊ะพอดูพม่าบอกน้ำท่วม ใน ลาวในกัมพูชาในเวียดนามบอกน้ำท่วม แล้วเขาบอกเดี๋ยวของเราก็ต้องเตรียมตัวอาจจะท่วมด้วย เอ๊ะเดี๋ยวก็แล้งเดี๋ยวก็ท่วมมันยังไงกันแน่เนี่ย แล้วทำยังไงจะให้ดินฟ้าอากาศตกต้องตามฤดูกาลก็ต้องมาดูว่า บัณฑิตทั้งหลายในกาลก่อน ท่านใช้วิธีการอย่างไรก็มาพบว่านี่กุรุธรรมชาดกถูกสูตรเลย ปรับดินฟ้าอากาศได้ดียิ่งกว่าอุปกรณ์อื่นๆใดทั้งหมด แต่ว่า ก่อนจะเข้ากุรุธรรมชาดกนะเนื่องจากว่า เห็นมีบางคนบอกแม่ ร้อนเย็นๆหน่อยก็ดีแต่บางทีก็บอกว่าหนาวอุ่นๆหน่อยก็ดีลองมาดูข้อมูลหน่อยว่าที่ร้อนสุดหนาวสุดแล้งสุดฝนตกมากสุดในโลกเป็นยังไงดีไหม อันแรกก่อนเลย อุณหภูมิต่ำสุด ในโลกนะจ๊ะ ไม่ใช่ดาวอังคารนะนี่โลกมนุษย์ <laughs> -89.2 องศาหนาวไหมเอ่ย โอ้โหไม่ใช่ตัวสั่นนะแข็งเลย เราเองปกติ เมืองไทยบอก30องศา ถ้าในช่องฟรีซตู้เย็นน่ะแช่แข็ง -20 ก็แย่แล้วใช่ไหม มันห่างกัน50องศา นี่ต่ำกว่าช่องฟรีซลงไปอีกตั้ง70องศาน่ะ อุณหภูมิขนาดนี้นะจ๊ะเอาเป็นว่าถ้าออกนอกบ้านเนี่ย นาทีเดียวแข็งเลย เอามือยกลูบหูหน่อยๆอะไรเกิดขึ้นหูหลุดติดมือ <laughs> เพราะมันแข็งไปแล้วอะ ขนาดนั้นจริงๆนี่ไม่ใช่เปรียบเทียบมันอย่างนั้นจริงๆแบบสุดๆเลยนะจ๊ะปกติไม่ต้องถึงลบไป19เกือบ90หรอกแค่ลบ40เนี่ยเขาก็ไม่ให้ออกจากบ้านละ ในอเมริกามีช่วงหนึ่งที่ชิคาโกบอกลบ40เนี่ยต้องประกาศเตือนภัยบอก Dangerous Wind Chill คือบอกอันตรายมากห้ามออกจากบ้านนะพอออกไปปุ๊บมันจะก้าวขาไม่ออกมันจะแข็งนี่มันลงไปอีก50องศาเนี่ย อยู่ที่เมืองวอสต็อก ในทวีปแอนตาร์กติกาวัดได้เมื่อปี 2526 อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ นี่ข้างล่างเนี่ย แอนตาร์กติก หนาว คราวนี้มาดูร้อนสุดเราว่าเท่าไหร่เอ่ย ร้อนสุดมันจะขนาดซาวน่าหรือเปล่านะ บ้านเราก็40 41ใช่ไหมเอ่ย แล้ว ใครเคยเจอแบบ45มีไหม เฮ้ยเมืองไทย45เนี่ย เคยเจอไหมเอ่ย รู้สึกจะยังไม่เจอนะเมืองไทย ที่ว่าปากีสถานมีคลื่นความร้อนตายเป็นพันเนี่ยก็ประมาณสัก49แต่ว่าที่นี่56องศา เรียกว่าเอาไข่ซุกไปในทรายไข่สุกเลยอ่ะเพราะในทรายมันจะร้อนกว่า56นะย้ำถูกแดดเผาเนี่ยมันจะเพิ่มมาอีกเป็น80-90เนี่ยไม่ใช่เปรียบเทียบแต่มันสุกจริงๆเลย อยู่ที่ทะเลทรายเดดวัลเล่ เดดวัลเล่แปลว่าเป็นหุบเขาแห่งความตาย ไปตายจริงๆ มันร้อนจริงๆอยู่ที่แคลิฟอร์เนียนะจ๊ะ ทางตะวันตกของสหรัฐเนี่ยวัดอุณหภูมินี้ได้เมื่อปี2456อยู่ตรงนี้ นี่ เรานึกว่าอาจจะอยู่แอฟริกาหรือเปล่าปรากฏว่าเอ๊ะ ทะเลทรายแคลิฟอร์เนียร้อนกว่า เมือง LA ลอสแองเจลิสเนี่ยเรียกว่าเป็นการสร้างเมืองบนทะเลทรายเลยนะจ๊ะ คราวนี้มาดูต่อว่าแล้ว เวลาเราร้อนทำไงเอ่ย เป่าพัดลมไหม ถ้าไม่พูดถึงแอร์นะเป่าพัดลมใช่ไหมจ๊ะ ถูกต้องถ้าเกิดว่ามันยังร้อนแบบบ้านเราแต่ถ้าเกิดร้อนแบบบ้านเขาเนี่ยเป่าไม่ได้นะจ๊ะ เพราะ ถ้าอุณหภูมิมันต่ำกว่าร่างกายเราพอร้อนเอาพัดลมเป่าเราก็เย็น มันช่วยพัดเอาเหงื่อไปด้วยพอเหงื่อระเหยมันก็เอาความร้อนแฝงไปด้วย แต่อุณหภูมิสูงกว่า37มันร้อนกว่าตัวเราแล้วเนี่ย พอยิ่งเอาลมพัดเป็นไงเอ่ยมันยิ่งร้อน เพราะฉะนั้นเราอย่าไปแปลกใจทำไมในทะเลทรายเขาขี่อูฐเนี่ยเขาพันหัวหมดเลยใช่ไหมพันหัวเลยแต่ลูกตาพันคอพันตัวหมดเลยว่าหุ้มทั้งตัวโอ้โหมันไม่ร้อนแย่หรือร้อนๆมันน่าจะเอาออกมั้งหรือแต่เสื้อกล้ามตัวเดียวบอกไม่ได้ ร้อนขนาดนั้นเนี่ยถ้าขืนให้เนื้อตัวโดนลมร้อนนะมันจะลวกแล้วก็ ตายเลย เขาถึงต้องคลุมตัวไว้อย่างนั้น ฝนตกเยอะสุดใน1นาที อยู่ที่เมืองยูเนียนวิลในรัฐแมริแลนด์ตะวันออกของสหรัฐ เมื่อปี 2499 นาทีนึงเนี่ยตกมา 31.2 มิลลิเมตร ก็ประมาณ3เซนกว่าๆนาทีเดียวมันแป๊บเดียวนะ ปื๊ด1นาทีปั๊บ โอ้โหฝนตกน้ำนองขึ้นมา3เซนกว่าแล้วเนี่ย ถ้า10นาทีก็ฟุตหนึ่งอ่ะ เรียกว่าเหมือนกับเปิดฝักบัวใส่เลย เรียกว่าสุดๆ อยู่ตรงนี้ อเมริกาฝนตกเยอะสุดก็อยู่ตรงนี้นะ ร้อนสุดก็อยู่ตรงนี้ รู้สึกภูมิประเทศนี่แบบพิเศษมาก แล้วมาดูฝนตกเยอะสุดใน 24 ชั่วโมงนะ เอา 1 วัน อยู่ตรงนี้ ใกล้ๆบ้านเรานี่เองอ่ะ คืออยู่ในมหาสมุทรอินเดีย 24 ชั่วโมง ฝนตก 1,825 มิลลิเมตร เท่ากับปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยของประเทศไทยเลย คือฝนที่ตกบ้านเราเนี่ยทั้งปีมียังไงนะจ๊ะ ที่นี่วันเดียว ได้ฝนเท่านั้นเลยอ่ะ 1,825 มิลก็คือเมตรกว่าๆ ตกวันเดียวน้ำนองมาเมตร80 เซนท่วมหัวเราเลยอ่ะ ขนาดนั้นนะ นี่อยู่ตรงนี้ ใกล้ๆบ้านเรานี่เอง แล้วก็มาดูว่า ลูกเห็บอ่ะ เราลองเดาสิ บางทีมีลูกเห็บตกใช่ไหม หน้าร้อนเนี่ยชอบมา เราว่าลูกใหญ่ๆขนาดไหนเอ่ย มะนาว หรือบางคนเท่าลูกผลส้มได้ไหม ส้มได้ไหม นี่ลูกที่เป็นแชมป์เลยจ้ะ ลูกหนึ่งหนักกิโลหนึ่ง แล้วลงมาแบบโอ้โหลอยจากฟ้าลงมาลิ้วใส่หัวเราเนี่ยเป็นไงจ๊ะ โป้งเดียวเสร็จเลยเนี่ย มีเสียชีวิต 92 ศพนะจ๊ะเนี่ย ลูกละกิโลอ่ะขนาดนี้ มันใหญ่กว่าลูกเทนนิสอีกนะ เกือบเท่าส้มโอนะ บอกธรรมชาตินี้น่ากลัวนะ พลังจักรวาลเนี่ย นี่อยู่ตรงนี้ บังคลาเทศนี่เอง แล้วมาดูข้อมูลในประเทศไทยเราบ้าง ประเทศไทยมีพื้นที่ประมาณ 500,000 ตารางกิโลเมตร ฝนตกเฉลี่ยปีละ 1,800 มิลลิเมตร เท่ากับฝนที่ตกเยอะๆวันเดียวเลย แต่ว่าขณะนี้นะ เราได้ปริมาณน้ำที่ตกทั้งประเทศเนี่ย คิดแล้วประมาณ 900,000 ล้านคิว 900,000 ล้านคิวนี้ขนาดไหน ก็เท่ากับน้ำทั้งเขื่อนภูมิพลแต่ก้นเขื่อนจนถึงเต็มปริ่มเลยนะจ๊ะ 70 เขื่อนพอดี เราเอาน้ำมาใช้ได้จริงๆเนี่ยประมาณ 20% นั่นเองที่เหลือก็ปล่อยให้มันไหลลง ทะเลไป แต่ก่อนเคยมีคนที่ ไปเชิญผู้เชี่ยวชาญเรื่องน้ำชลประทานจากอิสราเอลมา จะให้เข้ามาช่วยให้คำแนะนำว่าจะพัฒนาทุ่งกุลาร้องไห้ที่เราถือว่าเป็นทะเลทรายเมืองไทยเนี่ยได้ยังไง แล้งสุดในประเทศไทยแล้วทุ่งกุลาร้องไห้ กุลาเดินยังร้องไห้เลย พอเข้ามาถึงดูเสร็จเรียบร้อย ตีตั๋วบินกลับเลย คนไทยก็งงอุตส่าห์เชิญมาทำไมดูเสร็จไม่แนะนำสักคำจะกลับ ถามเขาเขาว่าไงรู้ไหมเขาบอก พื้นที่อุดมสมบูรณ์ขนาดนี้คุณเชิญผมมาทำไม เขามองที่ว่าเราแล้งสุดนะเขาบอกว่าโอ้โหอุดมสมบูรณ์มากแบบคาดฝันไม่ถึงเลย งั้นประเทศไทยความจริงแล้วเนี่ย ชัยภูมิเราดีมากน้ำท่าทุกอย่างอุดมสมบูรณ์ขอให้บริหารจัดการดีๆเท่านั้นเอง แล้วก็อยู่ในศีลในธรรมนะเมืองไทยเนี่ยจะเป็นอู่ข้าวอู่น้ำเลี้ยงโลกได้เลย เห็นอย่างนี้แล้วเป็นไงเอ่ยบ้านเราคือเมืองสวรรค์ ร้อนเมื่อไหร่โอ้บอกจิบจิบ ยังไม่ถึง56องศาเลย หนาวเมื่อไหร่ก็บอกว่าเอ๊ะไม่เห็นถึง89ลบ89องศาเลยให้คิดอย่างนี้นะแล้วรู้สึกว่าเราจะสบายอกสบายใจ แล้วถ้าพวกเราอยู่ในศีลในธรรมกันเนี่ยขยายวงแห่งศีลในธรรมไปกว้างๆเดี๋ยวฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาลแล้วทุกอย่างจะดีหมดเลยจ้า คราวนี้มาเข้ากุรุธรรมชาดกแล้วนะเขาเป็นยังไงเอ่ย คือต้นเหตุของชาดกเรื่องนี้เนี่ยเกิดจากว่า มี หนุ่มสองคนเป็นเพื่อนกันเป็นชาวเมืองสาวัตถี ก็เห็นเขาบวชก็บวชก็ดีเหมือนกันก็เลยไปบวช แต่บวชแล้วเนี่ยก็ชอบเที่ยวนะก็ไปกับเพื่อนสองคนเนี่ยเที่ยวไปเรื่อยเลย วันหนึ่งก็ไปที่แม่น้ำอจิรวดี อาบน้ำในแม่น้ำเสร็จก็ขึ้นมานั่งผึ่งแดด คุยกันอยู่ที่เนินทราย คุยไปสัพเพเหระเนี่ยเพิ่งบวชได้ไม่นานยังติด ทางโลกอยู่ มีหงส์บินผ่านมา พระรูปหนึ่งที่เพิ่งบวชพระหนุ่มเนี่ยก็บอกว่าหงส์ตัวนี้เหรอบินบินอย่างเงี้ยนะฝีมือข้าพเจ้านะดีดกรวดใส่เนี่ยตาแตกเลย โดนลูกตาปึ๊กเลยรับรองเนี่ย เพื่อนอีกคนบอกไม่มีทาง เกาะนิ่งๆยัง ดีดโดนยากเลยกำลังบินอยู่ดีดโดนตาเนี่ยไม่มีทาง พออย่างนี้ปั๊บพระรูปที่บอกว่าดีดโดนได้บอกเหรอ ข้าพเจ้าสามารถดีดโดนลูกตาหงส์ฝั่งตรงข้ามได้นะ หงส์บินมาทางนี้ไม่ดีดลูกตาฝั่งนี้จะดีดลูกตาฝั่งตรงข้าม พระเพื่อนบอกยิ่งไม่มีทางใหญ่ <laughs> ไม่มีทางโดน พระนี่ก็บอกคอยดูฝีมือนะ ว่าแล้วก็เอาลูกหินเนี่ยดีดลูกหนึ่งไปทาง ด้านหลังของหงส์ก่อนให้ดังเฟี้ยวไป หงส์มันก็นึกเสียงอะไร มันก็เหลียวไปดูพอมันเอี้ยวคอไปดูปั๊บดีดอีกลูกหนึ่งโป้งโดนลูกตาเลยทะลุ หงส์ตกลงมาเสียชีวิตเลย พระรูปอื่นที่อยู่แถวนั้นเห็นเข้าก็โอ้โหตำหนิติเตียนทำอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยปาณาติบาตนะไม่ถูก พาตัวไป หาไปเฝ้าพระพุทธเจ้า กราบทูลพระพุทธเจ้าว่าเนี่ยไปทำอย่างนี้ เราเคยได้ยินคำว่าร้อนวิชาไหมเอ่ย เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย คือถ้าไม่มีฝีมือดีดกรวดนี่ถือว่าฝีมือดีดกรวดเก่งมากนะ ถ้าไม่มีฝีมือเด็ดกวดก็ไม่ต้องทำปาณาติบาตพอมีฝีมือแล้วใช้ไม่ถูกคืออยากจะโชว์ อยากจะอวด มันก็เลยสร้างบาปสร้างกรรม เหมือนคนทั่วไปถ้าเกิดเป็นคนปกติก็ไม่อยากมีเรื่องมีราวกับใคร แต่เชื่อไม่เอ่ยว่าเกิดมีฝีมือพิเศษเช่นหนังเหนียว อยู่ยงคงกระพันชาตรี คงกระพันกับชาตรีไม่เหมือนกันนะ ต่างยังไงรู้ไหม คงกระพันคือ แทงไม่เข้ายิงไม่เข้าหนังเหนียว แต่เอาค้อนทุบเป็นไง ตายกระดูกแตกหักแต่ถ้าเกิดชาตรีด้วยนะ เอาค้อนทุบกระดูกก็ไม่หัก งั้นคงกระพันกับชาตรีไม่เหมือนกันนะ แล้วมันมีพวกนี้อยู่จริงๆแต่คนไหนถ้ามีทั้งคงกระพันชาตรีเป็นไง เวลาเดินไปเนี่ยรู้สึกมันจะผึ่งๆขึ้นมาหน่อย ใครมองหน้าชักสบตาเนี่ยชักไม่ได้รู้สึกว่าชักมีเรื่องนะ มันชักร้อนวิชามีความรู้สึกตัวเองห้าว เหมือนอะไรรู้ไหมเอ่ย เหมือนคน ขับรถเก๋งคันเล็กๆเนี่ย กับคนขับ18ล้อเนี่ยอารมณ์มันจะไม่เหมือนกันนะ พอขับ18ล้อมีความรู้สึกว่าเอ้ย คันเล็กๆนี่อย่ามาแย้มนะ <laughs> พอคิดจะเลี้ยวไม่ค่อยดูหน้าดูหลังเท่าไหร่เลี้ยวเลยแต่รถคันเล็กๆเป็นไงเอ่ยต้องดูซ้ายดูขวา ทีหลังต้องแก้เผ็ดขับรถถังไปเลยเนี่ย <laughs> ดูซิว่า18ล้อจะว่าไงเนี่ย คือมันเนี่ยอาการร้อนวิชาเป็นอย่างนั้น ทำให้ เป็นโทษเขาถึงบอกว่าบางทีในดีก็มีเสียถ้าจับแง่มุมผิด แต่ในเสียก็มีดี คนบางคนรู้สึกตัวเองชกสู้เขาไม่ได้อ่อนแอเลยไม่อยากจะมีเรื่องมีราวกับใครกลับรอดตัวนี่เป็นอย่างนั้น ขอให้จับแง่มุมให้ดีเท่านั้นเอง ร้อนวิชาอย่างนี้ยิ่งมีวิชาแล้วก็ยิ่งเผาตัวเองไม่ดีเลย พอไปเฝ้าพระพุทธเจ้าปั๊บ พระพุทธเจ้าพระองค์ถามก่อนนะ เธอทำอย่างนี้จริงเหรอ ภิกษุรูปนั้นก็สารภาพจริงพระเจ้าค่ะ พระเจ้าตำหนิว่าเธอเป็นพระไปทำอย่างนั้นได้ยังไง มาบวชในธรรมวินัยของเราตถาคตแล้วเนี่ยต้องตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรม ไปทำอย่างนั้นเนี่ยไม่ถูกเลย บัณฑิตทั้งหลายในกาลก่อนนะ เกิดในยุคที่ไม่มีพระพุทธเจ้าบังเกิดขึ้น ขนาดนั้นเนี่ย ยังพยายามตั้งใจรักษาศีลเลย มีข้อบกพร่องแม้เพียงนิดเดียวเนี่ย ก็ยัง ละอายรังเกียจ แล้วพระองค์ก็ระลึกชาติเอากุรุธรรมชาดกมาเล่าให้ฟัง เนื้อความก็มีอย่างนี้ว่า ในอดีตกาลเนี่ย พระโพธิสัตว์เกิดเป็นพระราชา ครองราชสมบัติที่กรุงอินทปัต อยู่ในแคว้นกุรุ แล้วทรงประพฤติอยู่ในกุรุธรรม คำว่ากุรุธรรมก็คือศีลห้านั่นเอง แล้วพระมารดาของพระองค์อัครมเหสีพระอุปราชก็คือน้องชายเนี่ย แล้วก็พราหมณ์ที่เป็นปุโรหิตอำมาตย์ที่ ทำหน้าที่รังวัดพื้นนา สารถีม้าทรงเศรษฐีของเมืองมหาอำมาตย์ที่ทำหน้าที่ตวงข้าว นายประตูที่เฝ้าประตูเมืองแล้วก็นางวรรณทาสีที่เป็นโสเภณีประจำนครนะ ก็รักษาศีลห้าเหมือนพระโพธิสัตว์ทั้ง11ท่านเลย เราอย่าเพิ่งแปลกใจนะเอ๊ะโสเภณีรักษาศีลข้อ3ได้หรือสงสัยไหม เอาเป็นโสเภณีอ่ะ แต่ก่อนโสเภณีประจำเมืองเลยนะ ใครสวยๆเขาให้ทำไงรู้ไหมถ้าไม่ใช่ว่าเป็นเจ้าหญิงเป็นเชื้อพระวงศ์เป็นลูกเศรษฐีใหญ่แล้วก็เป็นคนทั่วไปถ้าสวยมากนะเขาจะแต่งตั้งให้เป็นโสเภณีประจำเมือง เพื่อป้องกันการทะเลาะวิวาทเดี๋ยวคนจะมาแย่งกันเป็นของกลางหมดเรื่อง งั้นเราเอาสวยพอประมาณก็แล้วกัน <laughs> เอ๊ะแล้วเป็นโสเภณีแล้วทำไมรักษาศีลห้าศีลข้อ5ได้ ศีลข้อ3รักษาได้ยังไง เดี๋ยวจะมีเฉลยตอนท้าย ว่าองค์แห่งศีลข้อ3แบบไหนผิดแบบไหนไม่ผิดทำไมโสเภณีถึงรักษาศีลข้อ3ได้อยากรู้ไหม โปรดติดตามตอนท้ายอย่าเพิ่งไปไหน <laughs> อีกเมืองหนึ่ง ในยุคเดียวกัน พระเจ้ากาลิงคราชก็ครองราชสมบัติที่นครทันตปุระ อยู่ในแคว้นกาลิงคะ แคว้นนี้อยู่ๆก็เกิดฝนแล้ง อดอยากยากแค้นเนี่ยไปทั่วแว่นแคว้นเลยไม่รู้จะทำไงดี อำมาตย์ก็เลย กราบทูลพระราชาว่าน่าจะไปขอช้างมงคลจากพระราชาโพธิสัตว์ ก็ไปขอ พระราชาก็ใจดีให้เลยนะ ม้ามงคลช้างมงคลให้เลย แต่แม้ช้างมาแล้วฝนก็ยังไม่ตก อย่างตอนนี้ใครมาแห่นางแมวเนี่ยเขาแห่ช้างยังไม่ตกเลย <laughs> แห่นางแมวเนี่ยท่าทางจะยากเหมือนกันนะ ทำไง สุดท้ายก็ไปสืบดูแล้วรู้ว่าเอ๊ะนครอินทปัตของพระราชาโพธิสัตว์เนี่ยฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาลดีทุกอย่างเลย เป็นเพราะพระราชาทรงรักษากุรุธรรม ก็เลยให้พราหมณ์และอำมาตย์เนี่ยไปขอจดกุรุธรรมจากพระราชาโพธิสัตว์ลงในแผ่นทองเลยนะให้ความเคารพมากเนี่ยว่ากุรุธรรมมันยังไงบ้างไปจดมาเลยนะเอาแบบ original เลยเนี่ยฟังจากเจ้าตัวโดยตรงจะได้ไม่เพี้ยนจะได้ตั้งใจปฏิบัติตามแล้วฝนฟ้าจะได้ตกต้องตามฤดูกาลด้วย ในโบราณผู้ปกครองแผ่นดินนี่เขารับผิดชอบบ้านเมืองขนาดนี้นะ ต้องพยายามแก้ไขทุกข์ยากของประชาชน พอไปเข้าเฝ้าพระราชาโพธิสัตว์ปั๊บกราบทูล ถามถึงกุรุธรรมพระราชาโพธิสัตว์บอกว่าเรารักษากุรุธรรมก็จริงแต่ตอนนี้เนี่ยไม่ค่อยสบายใจ เพราะเรานึกรังเกียจว่า กุรุธรรมของเราเนี่ยคงจะไม่บริสุทธิ์ซะแล้ว อำมาตย์ก็ถามทำไมหรือพะยะค่ะ พระราชาโพธิสัตว์ก็บอกว่าเพราะว่า มีอยู่คราวหนึ่ง อยู่ในช่วงของการแสดงมหรสพ ประจำ3 ปีนะ3 ปีมีครั้ง ก็จะมาชุมนุมแสดงกันขนาดใหญ่พระราชาไปแสดงด้วยไม่ใช่ผู้ชมลงแสดงเลยนะแสดงเป็นเทวดา แล้วไปยืนอยู่ริมบึงเสร็จแล้วก็ยิงลูกศรไปลูกศรประดับดอกไม้อย่างดียิงไป4 ดอก3 ดอกมันก็ยิงไปบนบกไม่มีอะไรอีกดอกหนึ่งยิงแล้วมันตกไปในบึงเนี่ย พระองค์เลยไม่สบายใจว่าตกไปแล้วมันจะไปโดนปลาหรือเปล่า รู้สึกว่า ศีลเราเนี่ยไม่บริสุทธิ์ซะแล้ว เลยไม่อยากบอกรู้ธรรม อำมาตย์ของแคว้นกาลิงคะก็บอกโอ้ยพระองค์ไม่ได้ตั้งใจยิงไปอย่างนั้นเนี่ยมันจะไป ศีลขาดได้ยังไงเนี่ยขอพระองค์บอกเถอะพออำมาตย์อ้อนวอนพระราชาก็เลยยอมบอก บอกหนึ่งไม่พึงฆ่าสัตว์ สองไม่พึงถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ สามไม่พึงประพฤติผิดในกามทั้งหลาย สี่ไม่พึงกล่าวคำเท็จ ห้าไม่พึงดื่มน้ำเมาก็คือศีลห้านั่นเอง โอ้โหอำมาตย์ก็จารึกลงในแผ่นสุพรรณบันแผ่นทองเลย แล้วพระราชาก็บอกว่า เราก็บอกงั้นนะแต่ของเราไม่ค่อยบริสุทธิ์เดี๋ยวมันจะไม่ขลังนะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ไปขอ กุรุธรรมจาก พระราชชนนีเขาดีกว่า